เหยียบมาได้เลลูกเหยียบมาได้เอ้านนเอ้องนี้เนี่ยเ้ยไงนั้นลูกไปับขึ้นไปดูปะัเอยน่นงเนาะ ไปไปไปรำเนไปราเนไปนี่ไปใช้อุ้มเลยนเนน้ฮ้ให้ได้ปะนี่นอนให้อุ้มไลอยู่ดีให้อุ้มบันอุ้มบนน้องไนแล้วอุมได้ปอมากัน À, úp, áo uva uva. A hên hên hẹn chăm mua hẹn chăm mua. Upa yang, bun à Bạn uva yang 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 uva มาเห็ดใหม่เน่ยบอกไม่ใช่นะไปเผาห้านแล้วไปไปดูไปจ้าไปเฮ้ยิเงาแขนเลยเด้อแขนท้งเมนือถงลูกเป็เจ้าเด้อไปดีไ้ข้านเด้อแานท้งเูกทั้งลูกเปนเจ้าเด้อแล้ไกินชิการปวดหัวปวดห่างกันนอนดื่เพือนนึ่นตัวเนอะ นี่เหยียบขีงงัอขีงงัวปะลูกมาแต่มาแตลูกเป็นแม่ก็เหยียบเหมือนกันนี่เหยียบกระเป๋านะราเจ็บเลยเด้อขีงงัวต้องกระเป๋ากินหั่นเต๋อหรืหามาแต่แม่มินเนยเออเนแม่ินหางนุเลกะแม่มาเลยแม่เปี่นไปเลย

เดี side, like ๋ยวเดี๋ยวเอามาเอาลูกเอามีอืเอาีก่อีนี่เาเตมลากรเดอแล้วาสบายดีมกคนถามบัะพอะานีว่ากรด โอ้ล้มไปลอชุบกันรอมด้วยบ่โอ้ยเหยียบโฉงแม่เปื่อนอีกเด้วมอนี่เฮ้ยบทีเมนดีน้ำตัวไหลร้ <c oughs> <c oughs> าเปื่อนเนียนมึงนี่สซีเมือกินแค่นึงเนาะเดี๋ยวเมืเม่อยเลยน <c oughs> ี่เห็นทกะกำมนังที่มมทไม่ขายลายดี <c oughs> ไปพอแม่นูพาลงมาเนี่ยแม่ไปทำการงานมาจิบกล่องน่แน้วาวน้องเดากินยาเดายังดุบอ่ะกัดให้น้องเนี่ยดุ ยังกันนมกันน้ยยังเวีงัเออบ้านง่วกหดแล้วนะเกียงได้บอกอยาโอมเงียบกันได้ก้าวมือมีขายบ้เนมมีบแล้วนี่ทองได้กินละ น้ำเป็นนม่งกินแน่น uh ุ huh> ่กินน like ้ำไม่ขาวกระดาษข่าวเนนอยู huh> ่แจกเงินมาขึ้นรถลาบ้างก็ได้ไงย้ง huh> ่แมมางนเนอจะใ่เปงเาก็ย uh> ังอย่างเห็น huh กันนะปล่อง โอ้ยว่าอะไรนั่นเนนะไ้อะไรมันอิ่นกับหนารอเข่าก็ไข่เจียวไข่ไม่เศาเข่าก็ยังเลือด่ะเอ้าก็ไข่เบิ่เนาะยังหมักข้อสะไม่ใช่เถ่าวะมักไข่มันยังติดคอนนะ ก็จะจะไปเฮตตี้มันยากได้สาเวยนะบ่อมัจิดอะไรนี้บ่อมันแมนโยแต่เธอต้องพยายามกินนักันี้มันคาดอ่ะมันเคยกันไที่พวกเธอหลายเทื่อแล้วพยายามจะเฮตยาเฮตบอมจดอะไนี้บ่ตะกี้กันเคยเฮตปะมันเปลีนนะห้องเฮต์แบไรหยากขึ้นมากกับมีดดีปะมีอยู่ข้ามยามคืนน้องเชื่อกับพ่อเอ้เอ้ยเอเอ้ยเอเอ้ยเอย้ยออ ยูไงยูไงฮะน้องมาในบางงามขึ้นไป๊ะน่าจะเหี่ยงอยู่คนอาทิตเลยแม่แไปอ่านป้าไป้าค่ะแม่เอ้ยแม่เอ้ยป้าเอ้ยอย่าเพิ่งมาจะใส่เอ้ยเอ้ยเฮือนะกินน้ำลายเอ้ยเอ้ยเอ้ยเฮือนี่ ตอนับเอ้ยเอ้ยน่ากินขนมผมยิ่งกินคักกินแน่เด้อันนี้ก็เคี่ยวก็ตัวยก็ตัวยแท้อันบอกมาดูกินี่ดีไหมขี่มาขี่จะดูเินเชงเชงนาทีอุ้ยูุหองวันนี้มีนมาถามวันนมีหมอชิมาจะืแต่ว่าชื่อนันมีแบบาวหอมะไรอย่างเงี

เอาเอาแล้วบางเลยเลยก่อนกินเลยนี่ลูกแม,ม,นะม่ามาเนนออม่ฮักของนะฮักไหมทำประห็นยังอยู่ใช่ไหอยู่ใช่น่ะนะลอ่ะใจเอาเปลี่ย,ย,ยนย่งกัน่ะเปี้ยวใชบ่ไหวช่วยเลยอยูข้างน้โต๊ะแบนนะเบลให้ลูกแล้วลูก

ตนเติน tiktok ทำไยินเสียงไงซะไ่ได้ยินเสียงเลยพ่อกันเต้นเนาะียออยากเลพ่อนี่ได้เลยพ่อพรานีะเต้น tiktok ท่านุชาจะเห็นนี่ลมกมันี่เราอยู่เราจกันนั่นเองเนาะหอนบ่กินน้ำ เปลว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 นั่งเดินนะบายบายโอเคเปลวอย่าแกล้งเฮาสิบายบายนี่ของเน่บายบายบายเปลวของเนเน่สิ

เจะออกทางนึงเรยๆเพ่นแไปดินเพืนเนาะมาไม่รู้มาือแม่รถไลไลูกรถอะโอ้ายบายเงินนี่นลูกเตาไม่เปลว ทัานยี่บอท่านยี่บอทันมูยี่บอเหอะนี่นาเศร้าเะแล้วรถมันนั่นได้หรือยังจะขีได้บอแบบนีไปมั่นันว่าไปมั่นนนไม่จีนเ ไปใช่บ่บ่บ like sure? ่เดนหางนี่นี่นี่ฉันได้ขี่หอกห้างก่อนเน่าูเน่า như đi đi đốt Làm đi được à thôi sao đứng thiêu sao đây là sao giờ vào đi. đây này đồ vào đây นเออเลอวเพิ <t od a |ms|> ่งนี่เน่เออพิ่งนั่นลูกไปกับขึ้นไปดูป่ะเอ้าขึ้นเฮ้ม่ไอ่กันน่ะนเชื่อไปะเ้เรปินงเนาะเอไปนั่นดูกเอ้แม่แม่แม่ เป๊วน้องดังเป๊วรถเป๊วไม่ไรตามนะพวกนี้จะลงวัดน้ำเอ้ยเอ้ยเป๊ยวจะไปดินวัดเอ้ยเป็นหนักลักลุ่ไปเ หาก็มาขี่ไปน่นซี่เป็นมาุ่เลยมันหักมันแพงมันพังมันเลยไรบอเพื่อนได้ลังใจพว ขี่แบบนู้น่ยอ๋อน้องขี่อยู่อ๋อน้องขี่อยู่กะน้องดิ่นอยู่น้องดิ่นอยู่กะน้องดิ่นกันจากนั้นให้รู้กันนะเห็นไหมว่า อี่างนู้ดั้นบันเนี่ยมาไปหาขั้นนี้น่ครป้ปไปเอาอีกขันนึงไปเ๋ยวปกี่นิดนดวดเงาลยรถเสียป้าไปเรือบวปาไป โอ้ยแทนที่จะไปแล้วก็ไปแล้วก็นอกก็มาน้องอยากไปนะเบ๊กเฮ้ยเป็นวัดเน็ปเลยเนี่ย มาตาลบอมาเลยบอ,อน,นัก้ญเย่อชัน้นดุ่มัน,นก็นเหยียดถับท่าทีนองได้เห็นบอไอ้เห็นชั้นไห้ดมนะฮะ Phải <laughs> <Pài> này vó cái này chỉ hết nó, áo, áo, đâu bắt à, nhá, mười, mười nào

หองแกม่แต่งเเฮ้ยหน่น้ดินแนช่น่ะ่ไปข้างในเราไปจักดินมันนั่นเองมื่อมาลงมาเลยเมืออเด้อทางนี้ห้องเมื่นทางนี้ห้องแมวหรือแมวน่ะเปรี้ยเออเปรี้ย ยเสยออกายเอก็ได <laughs> yeah, yeah. ้น <laughs> ั <bye. S 2> ่นตียะยะอวยมอนี่แมเฮ้ยตอนนี้เราบอกินนะพอนี่นเชี่ยช่ปากโอ้เมอม่ยังนะชุนร่ะถอชุ่ยชุ ชูลล่เยเห็นใ่กระดูกนะสีเงาเลยนันี่เงา้าดเนี่ยเห <c oughs> กินมันมดนุ่มนะชื่อแพงกึก่กลางนี่เอกนายนี่เป็นหบาทิห้าสิบได้ละสาวห้าสิบเก้าอ,อืมเนกีน่ข้าวขายยิ่ห้าห้าสิบเก้าพันเนอะเนาะเนาะ กรตีราคาเดียวกันนะื้อบ้านก็่ดูเถอะแลกแล้วสามเซนสามเซนป้าสามเซนเก้าค่ะหมูเผ็ดแดงในหมูเผินมูแย่งก่บเพินได้หมูเห้อไงโนอดปอดอยู่เลยน้อยก็หมูเพินนะมึงนี่ อะมือคนขี่มือมืนก็ชุกค่ะใส่หัวได้ลงเทินเอเป็นนายมูเส่ได้เจะรำอานรำเมกอะมากระชิเปิดให้นะเปิดให้มูเลยว่ากำลังมาขายยังรกมาทาชื่อแล้มันมีว่า เทสลามีนี่เทนะพาลุงไปก่อนนะก่อนคิดหนะคิดนี่สบายดีเลยพาลุงเนอฮะหานหมูหานหหลัเนอคอยมีอยู่นอนกินนมเลยตัวแสบบายบาย